ต้องบอกก่อนว่าผมอะมารู้เรื่องกฎนี้นะตอนอายุผมว่าก็ประมาณ29 30ละเป็นช่วงที่ผมตัดสินใจเลิกเที่ยวทุกอย่างแล้วก็มาอ่านหนังสือวันละ50หน้าสัปดาห์ละ1เล่มครับเดือนละ4เล่มผมอ่านปีนึงประมาณเกือบ50เล่มอะมันทำให้ผมมาเข้าใจกฎเนี้ยแล้วผมก็เอามาใช้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลลัพธ์ในชีวิตผมแบบมันก้าวกระโดดมากแล้วไอ้กฎเนี้ย มันใช้ยังไงนะเขาบอกว่าไอ้กฎเนี้ยคุณเห็นไอ้วงทางซ้ายไหมสีฟ้ามันคือ effort มันคือความพยายามส่วนไอ้วงขวาเนี่ยมันคือ result ครับมันคือผลลัพธ์คุณเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณพยายามเนี่ย 80% นะแปลกมากนะคุณจะได้ผลลัพธ์เพียงแค่20แต่ถ้าวันนี้คุณพยายาม20อะครับคุณจะได้ผลลัพธ์ถึง 80% กฎนี้ใช้ได้กับทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของเรานะครับชีวิตคุณจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพอยู่ที่วันนี้คุณใช้เวลาในแต่ละวันน่ะไปในจุดที่สำคัญ 20% หรือจุดไม่สำคัญ 80% เห็นด้วยไหมคุณรู้ไหมว่าตั้งแต่คุณตื่นมาเนี่ย ยันคุณเข้านอนน่ะคุณคิดได้หรือเปล่าคุณแยกออกไหมว่ากิจกรรมไหนคือสิ่งสำคัญหรือสิ่งที่ไม่สำคัญเหมือนคนชวนคุณไปไหนอ่ะคุณไปหมดหรือเปล่า